สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่สิบหกเดือนเจ็ดวันอาทิตย์มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยของงวดนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ หนึ่งเดือนเจ็ดกันก่อนเนาะจ้ะว่าให้ไปตัวใดแน่เนาะจะสิได้เข้าใจกันเนาะจ้ะสำหรับผลสรุปอ่าสูตรเด่นนี่แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หกกับเก้า สำหรับผลออกจ้า บนออกหกศูนย์ห้า สองตัวล่างออกหนึ่งหกอ่าสำหรับ อ่า ผลสรุปนี่แอดจอยขอสรุปสูตรสามตัวก่อนละกันเนาะ บนออกหกศูนย์ห้าแนวทางของเฮาเข่ากันไปเต็มเต็มแตกสามตัวบน ห้าหกศูนย์โอ้โหมาตัวเน้นเต็มเต็มสุดปัง ตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจะเข้ากันแบบโอ้โหเน้นเน้นกันเลยทีเดียวสามตัวบนหกศูนย์ห้าห้าหกศูนย์จ้า สำหรับ เด่นหกวิ่งรูดหกของเฮานี่สามตัวบนนี่ก็มาอยู่ในหลักร้อยอีกเนาะเด่นหกวิ่งรูดหกเนาะจะมาอยู่ในหลักร้อยอีกจะสามตัวบนอ่าสองตัวล่างออกหนึ่งหก หนึ่งหกจับคู่เข้ากันไป หกหนึ่งตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหสุดปัง เด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจะเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮา เด้งจ้า อ่าโอเคสำหรับผลสรุปแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าแนวทางของเฮาแตกสามตัวบนจนได้นอกจากอะเขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยนอกจากแอดจอยจะได้มีกำลังใจวางแนวทางก็อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบ ดนๆยาวๆเนาะจ้า ตามกันต่อรุ่นกันต่อเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจ้าวันที่สิบหกเดือนเจ็ดแนวทางของเฮามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่ก็ต้องรอรุ่นไปด้วยกันเนาะจ้าแนวทางปังๆขนาดนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยเนาะจ้าที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า หาสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่เจ็ดกับเก้า สำหรับสายวิ่งสายลูดถ้ามักวิ่งมักลูดมัก ตัวใดชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเด่นวิ่งลูดอยู่ที่เจ็ดกับเก้าเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูดจ้า เด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดจับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สำหรับเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าจ้าจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้าสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรแรกเนาะจ้าก็อาจสิลงให้ก่อนลงให้เร็วนิดหนึ่งเนาะจ้าส่วนสูตรที่สองนี่ แอดจอยอาจสิลงให้วันที่สิบหกเนาะจ้าอาจสิลงให้ตอนใดเวลาใดก็ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดจ้าสำหรับสูตรการจับให้อยู่ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สำหรับสามตัวจ้าอ่างวดก่อนมาสามตัว แตกสามตัวตัวเน้นเต็มเต็ม สามตัวจับให้อยู่ที่เจ็ดแปดสอง สองเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่ เจ็ดเจ็ดแปด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางก็อย่าลืมกลับด้วยเนาะจ้าตัวเด่นตัวเน้นเน้นอยู่ที่สามตัวเน้นอยู่ที่หนึ่งเก้าสี่กับ เจ็ดแปดสองสูตรการเน้นอยู่ที่แปดสอง สำหรับสูตรเด่นจ้า เน้นอยู่ที่เก้าสามกับเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนี่คือตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านจ้าข่าวตัวใดแบบไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้า นะคะฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นหัวคลิปแล้วก็ท้ายคลิปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า